ไล่มันออกบ่ ไล่มันออกเฮ็ดหยัง <laughs> ตัวนี้บ่เอาบ่ <laughs> นกปลาเขาร่วมนะครับผม ก็อาจารย์ชัยว่าเอาอ่ะ นะ ใช่ละ ฮะ ใช่ อาจารย์ชัยว่าเอาครับผมตัวนี้ว่าท่าน ไปแล้วคุณ ออกไปแล้ว เอาตัวไม่ว่าท่านว่าเอาตัวนี้ว่าท่าน โอ้มีการเลือกเอาอย่างดีว่ะ น้ำนะแม่น้ำขวดไม้เขาไหม ขวดไม้คนละขวดไหม ไล่นกออกครับผมบ่เอาว่าท่านตัวนี้ เอาตัวไม้ว่าท่าน นกปลาเขาเขาร่วมผู้อื่นเขาละดีใจเจ้าของไล่ออกอย่างเดียว บ่เอามันบ่ไอ้ มันบ่คือบ่
เดี๋ยวมันน้อยครับ
<laughs>
ตีกระเทยครับ
อ่าโอเคครับผม หาเอาตัวมันแมนเนาะ
ออกมานอนครับ ออกมานอน
ตัวนึงได้ยินเสียงเกียร์พุ่น โอเคครับผมไล่นกออกบ่เอาตัวนี้ ตัวไม่ว่าซั่น